มันจะเป็นลูกน้องอย่าง
สวัสดีครับ ตอนนี้พาน้องพิมกินนมแล้ว กินนมเสร็จก็จะ ย่าพาไปอุ้มเลยแล้วก็ เสร็จ น่าจะหลับไปแล้ว
นั่งเลย
โอ้ พระอาจารย์พีมนั่งสมาธิเหรอลูก
นั่งสมาธิก่อนค่ะ
นั่งสมาธิก่อน นั่งสมาธิก่อนค่ะ โอ
นั่งสมาธิ
้ หลับตาเหมือนมากเลยลูก อุ๊ยมีบ่นอะไรบ่นอะไรนะ บ่นอะไร บ่นอะไร โอ้ เหมือนพระสังกัจจายนะเลยลูก พระสังกัจจายนะ
4 โมงครึ่ง30 นาที 4 โมงครึ่งก็จะไปนอน
คือเวลากินแล้วก็เวลานอนของเด็กนี่จะเป็นอัตโนมัตินะครับ ยิ่งกว่านาฬิกาปลุกจนถึงเวลาก็จะ ตื่นเอง แล้วก็เวลาหิวเขาก็จะ ใช้การสื่อสารด้วยการร้อง หรือว่ามีฉี่ที่มันเลอะ ผ้าอ้อมเขาแล้วก็มีอึออกมา ส่วนการอึก็จะแสดงออกทางสีหน้าโดยการทำคิ้วขมวดทำหน้าเข้มๆหน้าแดงๆออกอาการเบ่ง แล้วเราก็ต้อง จัดการเคลียร์ ทำให้มันสะอาดนะครับ เพราะว่า โดยเฉพาะลูกที่เป็น ผู้หญิงนะครับ เราต้องดูแลความสะอาดให้ดีนะครับ ตอนนี้ก็กินนมแล้วก็ นอน คงจะฝันอยู่นะครับว่าตัวเองได้กินนมเลยทำปาก จุ๊บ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 อยู่ มาซูมเข้ามาอะไรเยอะแยะจัง ย่าบอกว่าย่าอยากพาไปเที่ยวแล้ว
วิ่งอยู่ถนน
พาไปเที่ยวแล้ว
วิ่งอยู่ถนนโดงโดงโดงวิ่งโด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 ง
พาไปเที่ยวแล้วค่ะ
เดี๋ยวย่าพาไปเที่ยว
ย่าจะพาไปเที่ยวไหนนะ
ไปเที่ยวตลาด
เที่ยวตลาด ย่ารู้จักแต่ตลาด ออกไปนี่ก็หลงแล้วครับ ไปไม่ถูกแล้ว นี่จะกลับบ้านนะกลับไม่ถูกเลยบ้านอยู่ไหนเนี่ย ย่าบ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่เลย
บ้านอยู่เลยเห็นไหมไปก็ไปไม่ถึงเลย
ไปไม่ถึงเลยตลอด
เลยตลอดค่ะ
ไปไม่ไปเลยกับย่ามันไปอยู่เลย
เสร็จแล้วต้องทำอะไรย่าเสร็จแล้วทำอะไรต่อ เอานอนหลับแล้วไปเอาไว้ไหนเอาขังไว้ตรงเปลหรือว่ายังไง
นั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ไปนอนเป
ไม่นอนเปนะครับ
ตอนนี้หม่ำนมเสร็จก็นั่งสมาธิก่อน
ถึงเวลาอาบน้ำแล้วก็หม่ำนมแล้วก็อุ้มเรอเสร็จก็ให้นั่งรีแลกซ์
นั่งสมาธิ
สักพักหนึ่ง โอ้เด็กใครจำม่ำจังเลย
เด็กน้อยนั่งสมาธิหายากแล้ว
นี่ไง นี่ไงว่าแล้วทำไมคุ้นๆออกมาอยู่นี่เองไอ้ขวดยันวอยุนเนี่ย ใช่ไหมลูกขวดซีอิ๊วขาว
ป้าเด็กสมบูรณ์
หนูอยู่ในขวดซีอิ๊วขาวใช่ไหมคะ
<laughs> น้องเซ้ยน้องเซ้ย
โอ้เด็กสมบูรณ์ เด็กสมบูรณ์ครับป๊า
นั่งสมาธิก่อน
เด็กสมบูรณ์
นอนไม่ได้
รู้สึกว่า <laughs> ย่าจะตั้งขาตั้งอีกหนึ่งขาแล้วนะครับรู้สึกว่าเมื่อยแล้ว เพราะว่าอายุแกเยอะแล้ว หลานก็โตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วตอนนี้น่าจะประมาณกับ5 กิโลหน่อยๆแล้ว คงอีกสัปดาห์หนึ่งครับจะสั่งแต่ช่างมาชั่งเด็กน้อยดู ว่ามันมีหลายรุ่นเหลือเกิน <laughs> ที่ดูไว้ก็เป็นเสี่ยวหมี่ ที่วัดดัชนีมวลกายแล้วก็ดูมีแอปให้ ตอนนี้ก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อ ไก่หน้าขาวๆไก่หน้าขาวๆไก่หน้าขาวๆปะ
มือ
มีแอบกินนมแอบกินนมเหรอลูก น่ารักน่าชังเหรอเขาเรียก ผมก็เริ่มจะงอกมาเป็นเส้นเยอะๆแล้วนะครับตอนนี้ ไอ้สีเหลืองๆนี่คือขมิ้นทาหัวน้องไว้ว่าเป็นผื่น ดูแขนนะครับจะเป็นมิชลินแล้วเนี่ย แขนจำมั่มเดี๋ยวโฟกัสไปที่แขนดูนะครับอุ้ยมิชลินน้อย มิชลินน้อย ขานี่ก็เริ่มยืดออกแล้ว ขาเขาก็เริ่มยืดออกแล้ว นี่ โอ้ น้องพิมพ์บ๊ายบายกล้องหน่อยลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สำหรับวันนี้พาน้องมานั่งกินนมโชว์ เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆแล้วก็ คุณลุงคุณป้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดี หาเก้งหนู